สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V Mod Zombie part ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วนะครับ อ่า part นี้เนี่ยผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงไม่ค่อยได้เล่น จี ที เอ Mod เลยนะครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับ เป็นปัญหาของทางค่ายเกมล้วนๆเลยนะครับเอ้ยไม่ดิต้องพูดว่า ของทางผู้จัดจำหน่ายซะมากกว่านะครับอ่าแล้วก็ใครเนี่ยที่ว่าชอบลง mod เป็นชีวิตจิตใจนะครับลง mod เกมอะนะก็คงจะรู้นะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมนะมันเข้าเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็พอเข้าปุ๊บมันจะ error นะครับมันจะเด้งออกมาหน้าเกมครับแล้วก็ error นะครับ ซึ่งก็คืออ่าทางผู้จัดจำหน่ายเกมเนี่ยนะครับเขาได้แบบว่าเหมือนกับคิดว่า ไอตัว mod เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหานะครับสำหรับการเล่นแบบออนไลน์เขาก็เลยแบนเลยผมนะในเวอร์ชันใหม่ นะครับพอเกมอัปเดตเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันก็ไม่สามารถลงตัว mod ได้อีกแล้วนะครับแล้วผมก็เลยนั่นนะครับไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับแต่ว่าก็หาวิธีอยู่นะก็เจอครับผมนะครับเจอมันเป็นวิธีการ downgrade แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมทำให้เกมเนี่ยมันกลับมาเป็นเวอร์ชันเก่าครับ แต่ว่าตัวเกมยังเป็นของแท้อยู่นะยังเล่นได้อยู่ครับแต่ว่าจะไม่สามารถเล่นแบบออนไลน์ได้นะครับก็ ต้องยอมครับฉันยอม นะแต่ว่านะใครที่ว่าสนใจแล้วก็อยากจะลง mod อีกเนี่ยนะครับผมจะแปะลิงก์กลุ่มเอาไว้ด้านใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์กลุ่มนะครับในการแก้ให้ลงแบบ mod ได้เนี่ยนะครับใครสนใจก็ไปหาวิธีแก้กันเองนะเพราะว่า จะให้ผมสอนนี่ก็ <laughs> คงจะลำบากครับผมเนี่ยนะเป็นคนที่เรียนรู้เองได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้สอนใครนี่บอกเลยครับไปไม่เป็นนะครับสอนใครเนี่ยผมรู้เรื่องอยู่คนเดียวนะ ก็นะครับตามนั้นแหละ โอเคต่อดีกว่าจาก part ที่แล้วนะครับ ผมนะได้ทำฮอเนี่ยระเบิดนะครับไม่ดิต้องพูดว่าโดนยิงระเบิดมากกว่านะครับโดนยิงร่วงเลยแหละนะครับ แล้วก็ผมก็เลยจะมาหาฮอลำใหม่นะครับ หาฮอลำใหม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแล้ว อย่าอย่าข้างบนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ข้างบนแล้วก็วะนึกว่าตามมาข้างหลัง อย่า อีเจ มึงเซียนเหรอ เซียนหรือเงียน อีเจ โอ้โหปืนไม่มีด้วยเดี๋ยวเราลืมเอาปืนออกมาจากกล่อง แป๊บนึง ปืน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  ปืน ใจเย็นเจ้เดี๋ยวก็ตายแล้ว แป๊บนึงปืนพกปืนพกนี่ ไหน อยู่ไหนอีเจเงียน อือทำหัวฟูอุ้ย ฮะ นี่ โอ้โหอะไรมาป้องกันเจเนี่ยห้อยพระอะไรเจ มามามา ส่ง เอฟ โฟร์ ป้องกันเหรออื้อ หัวแตก โอเคครับ <laughs> จาก part ที่แล้วนะครับผมก็ทำฮอล่วงนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมาหาฮอลำใหม่ครับ มาอีกแล้วได้ยินอีกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมเอาฮอติดระเบิดเนี่ยนะครับมัน มันไม่คุ้มต่อชีวิตผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมือลั่นนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วแหละนะ นะครับก็เลยจะมาเอาฮอลำเดิมนี่แหละนะฮอติดปืนเกตลิงครับ นะครับสองด้าน แล้วก็ เดี๋ยวไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์ผู้รอดชีวิตแล้วนะครับ คือเออก็ นะ ทำการ จัดการผู้รอดชีวิตนั่นแหละนะ โอเคครับไปดีกว่า ซึ่งฮอลำนี้ตอนเอาขึ้นก็เสียวๆอยู่นะ เพราะมันมีไอ้นะครับไอ้กล่องสายอะไรบั๊กก็ไม่รู้นะครับ ตอนขึ้นก็เลยลำบากนิดหน่อย โอเค แต่ว่าได้อยู่ ไปครับ ไปหาผู้รอดชีวิตก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป <laughs> ไปท้าทายอีกเว้ย เอาไปไอ้นั่นนะครับ แคมป์อะ ไป airdrop ครับ เอาไป airdrop เราจะท้าทายอีกดีไหม สักหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยนะครับ เราต้องเล่นให้สนุกครับ และเราจะสนุกได้ก็ต้องท้าทายครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอ airdrop ก่อนนะครับ สักครั้งสักครั้งอีกสักรอบ เดี๋ยวเราไปเลยครับ แต่ขอมาช่วยผู้รอดชีวิตก่อน เออ พวกเขาจะกล้าขึ้นไหมหนอ แป๊บหนึ่งนะครับ ผม มีความสามารถเรื่องการจอดฮอที่สะทุนมากๆ เพราะงั้น <laughs> เลยต้องทำการจอดแบบนิ่งๆ นุ่มๆหน่อย โอ้ย ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มาครับ ยืนนิ่งอยู่ได้ ขึ้นดี มาแล้วครับ ไอ้ดำ คุยหน่อย อ้าว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุยไม่ได้ครับ หรือว่าผมยังไม่ได้จัดการนะ อุ้ย ยังเกาะเป็นกลุ่มขี้อยู่เลย ผมว่าผมยังไม่ได้จัดการกับผู้รอดชีวิตเลยครับ คงต้อง <laughs> คงต้องกลับไปเคลียร์ก่อนนะครับ ไม่เอ๋ยอะไรนักหนา ลืมครับลืมลืมลืมจัดการ โอ้ย มาแล้วเพชฌฆาตมาแล้ว ที่แคมป์มีโจรอีกต่างหาก โจรนะครับ โจรมาดักเหรอ ดักเออ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โจรมาดักรอหน้าแคมป์ครับ ไม่เคยลองของเอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้มองแต่โจรครับ ลืมมองที่จอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโจรมันสอยฮอเราครับ มาจอดนิ่งๆ นุ่มๆ นิ่งๆ นุ่มๆ นิ่งๆ นิ่งๆ เออยังได้อยู่ โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ไหนโจร เอ็งบุกแคมป์ใคร เอ็งรู้ตัวป่ะอ้าว อ๋อ มันอยู่อีกบล็อกหนึ่งครับ airdrop เกิดแล้วด้วย บวกกับผู้รอดชีวิต เฮ้ย ผมจำได้ว่าผมเคลียร์ไปแล้วนะ แล้วพวกเอ็งเกิดมาใหม่อีกได้ยังไงวะเนี่ย พวกเอ็ง <laughs> ไม่อยากจากไปแล้วดูดิครับ ดูมันครับ ยืนนิ่งเป็นหินเลย แล้วผมหลอนนะครับ แล้วมันเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยครับ เอาไปช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย นะ เฮ้ย แต่ว่าก็ยังมีคนคุยได้อยู่ครับ สองสามคน นะครับ คนถือไม้กอล์ฟเนี่ย นะ เอาไปช่วยอะไรวะ <laughs> ถือไม้กอล์ฟ เฮ้ย stand still อ๋อ มันเป็นคำสั่งอยู่นี่ว่า แบบหนึ่งต้องให้มัน follow ครับ follow แป๊บหนึ่งไหนว่า follow นี่ อ่า ปืนเจ๊ละเจ๊ ผมไม่เอาคนตัวเปล่าไปหรอกนะ ตาม มีไหม ตรงนี้มีอีก ตาม เอาละไหนมีไหม มีไหมครับ คนที่จะตามผมครับ ตามมาครับตามมา อ่าตามมาสามคนแล้ว ดีมากลุงลุงเจ๊เจ๊ ไหนดูอีกดิมีอีกเปล่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ตามมา คุยได้ครับยังคุยได้อยู่ ไอ้นี่คุยได้ด้วยตามมา ใครคุยได้ผมจะเก็บเอาไว้นะครับใครคุยไม่ได้ มันต้องตาย ไอ้นี่คุยได้ ตามมา อ่าที่เหลือ ที่เหลือนี่ซวยหน่อยนะครับ โอเคที่เหลือแม่งยิงครับมันยิงมันไม่คุยกับผม ได้เลย sticky bomb จงมา ถอยครับถอยถอยถอย มานี่ มานี่เร็ว ตามมาตามมาโอ้โหเยอะจัง รู้สึกเยอะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนนะฮะ หกคน เฮ้ย ขอโทษนะพวกนายไม่รู้ว่าพวกนายตายไปกี่รอบแล้วตั้งแต่เมื่อ part แรกเลยแหละ ฆ่าแล้วฆ่าอีกครับ อุ๊ยอีนี่อีนี่เกราะบวกห้าเหรอฮะเกราะบวกห้าระเบิดบวกแปดนะบอกให้ อุ้ยเกือบโดนรถแมงกะไซไปแล้ว อีกนิดเดียวก็รถบึ้ม <laughs> อุ้ยนิดเดียว โอเคเอาของไปเก็บก่อนเฮ้ยสไนเราได้มาจากไหนครับอ๋อ ได้มาจากศพคนหรือเปล่า พอคนมันตายมันจะ drop ปืนด้วยนะครับนี่คือข้อดีของพวกเอง อย่างเดียวเลยนะครับตายแล้วมัน drop ปืนด้วยแค่นี้แหละ เก็บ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  โอเคโจรมาแล้วไปฆ่าโจรก่อนดีกว่าครับ มีอยู่เจ็ดคนนะครับเดี๋ยวไหนดูดิหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก รวมผมก็เจ็ด นั่งรถคันนี้น่าจะพอดีแล้วมั้งเนี่ย นะเจ็ดคนไม่รู้นะครับไหนลองขึ้นดูดิ เทสก่อน ขึ้นได้เปล่า ได้ไหม อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ ใช่ปะ นั่งท้ายครับนั่งท้าย นั่งท้ายอีกคนนึง โอเคเหลือแต่เอง อ้าวขึ้นได้อยู่ด้วย แล้วไม่ ไม่อยากมีใครนั่งข้างหน้ากับตูเลยเหรอ น้อยใจนะเฮ้ย ไปครับ ไอ้ดำเตรียมยิงแน่ดำ จัดไป ยิงมันสิอ้าวอยู่ไหนวะนู่นนู่นยิงมัน เออ มันมีแต่รถเว้ย นะต้องยิงเรียก นี่แน่ ไอ้ดำ <laughs> มึงยิงมันดิ มึงจะขึ้นไปนั่งทำไมวะเนี่ยฮะนั่งแล้วไม่ยิงครับ ดูดิมันเอาแต่เล็งครับ มึงมาเล็งแล้วมึงไม่ยิงแล้วมึงจะมานั่งทำไม ขอเปลี่ยนคนครับเอ้ยแล้วซอมบี้ล่ะมันยิงป่ะ ถ้าเกิดเองไม่ยิงเนี่ยทำการประหารนะประหารมันไอ้ดำ เฮ้ย ซอมบี้มันก็ไม่ยิงครับเอ้ยหรือว่าปืนหมดหรือว่าปืนหมดลูก เออผมว่าน่าจะปืนหมดลูกครับ แป๊บนึงนะผมขอลอง test ก่อนครับโอเคลงมาทุกคนเลย เดี๋ยวตูขอลองยิงดูก่อนถ้าเกิดปืนหมดลูกนี่คงต้อง เอารถคันใหม่แล้วแหละครับ โอเคครับขึ้นขึ้นขึ้น อืมไหนลองสิ ไอ้ดำกูประหารมึงแน่มึงไม่ยิงมึงลงมาเลยนะ เอ้ยไม่ดีกว่าครับเราจะทำการอ่าแบนมันครับแบนมันออกจากกลุ่มครับไอ้ดำข้าขอขับไล่แก ไป ไร้ประโยชน์ เฮ้ยเฮ้ยรถกูรถกู รถกูไอ้ดำไอ้ดำแม่งปล้น ไอ้ดำไอ้ดำมึงปล้นรถกู มึงหยุดเลยนะ โอ้มึงรอไฟแดงด้วย โคตรดี แต่เดี๋ยวไอ้ดำมึงปล้นรถกู มึงหยุด มึงขับไปไหน ไอ้ดำ โอ้มึงจะพากูบู๊เหรอ มึงทิ้งคนนั้นด้วยเนี่ยคนหนึ่งไง คือถ้าเกิดเราไล่มันออกจากกลุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดข้างๆเนี่ยมันมีรถอยู่นะครับมันจะทำการปล้นรถเราครับ ไอ้ดำเฮ้ยติดไฟแดงติดไฟแดง เฮ้ยมึงฝ่าไฟแดงเหรอผิดกฎหมายเนี่ย มึงหยุดก่อนได้เปล่า มึงจะพากูไปไหน จะพากูไปตุยตูดเหรอแป๊บหนึ่งไอ้ดำขอละหยุดก่อนไม่หยุดนะไม่หยุด ไม่หยุดกูก็กูก็ทำอะไรไม่ได้ ดำครับ เฮ้ยดำมันพาไปไหนวะแป๊บนึงครับผมต้องหาจังหวะที่มันขับช้าๆแล้วก็ลงครับแล้วก็บึ้มมันเลย บึ้มมันทั้งรถนี่แหละ เฮ้ยมันดูโหดร้ายเกินนะครับต้องลากไอ้ดำมันลงมาครับ ไอ้ดำแม่งปล้นแม่งปล้น มันบอก <laughs> มึงไล่กูออกจากกลุ่มเลยงั้นกูปล้นรถมึงเลย ขอโทษ แต่ว่านายไม่ยิงอ่ะกดไกปืนยิงเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ดำครับชะลอรถหน่อยดำ ดำ พากูไปไหนดำ ถ้าเกิดผมลงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะยังขับรถอยู่ครับซึ่งผมก็อาจจะล่วงจากรถเลยแล้วก็รถก็ หายไปเฮ้ยนี่นี่มันชะลอแล้ว ทุกคนลงอย่า <laughs> โอ้ย มึงทำอย่างนี้ไม่เป็นไรครับเรามีระบบ จี พี เอส ครับนี่ ระบบรถติดตามครับ <laughs> เฮ้ยไอ้ดำ เอ็งเอ็งกับตู รู้ดำรู้แดงกันแน่กูแดงมึงดำมา เจอกัน ตาตามล่าตามล่า ไม่รู้ซะแล้วกูมีระบบ จี พี เอส ติดรถอยู่ตามไปฆ่ามันถึงที่ครับเดี๋ยว วิ่งก่อนเร็วเราซอมบี้ เฮ้ยเยอะจังวะ โอ้ยแหลกๆอยู่ไหนวะ แป๊บนึงไหนซอมบี้นะซอมบี้โอ้ลุงแม่งโกยไวมากอ่ะดูดิ นักวิ่งทีมชาติหรือเปล่าลุง ไหนวะนี่นี่ ยิงก่อนโอ้ my god ทำไมกูยิงช่วยมึงเนี่ย อืมโอเค หารถสักคันครับ ไอ้ดำ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น ปล้นรถใครไม่ปล้นปล้นรถตัวเหรอ เอาคันไหนดีครับ คันนี้ เอาเลย เอ้ยมีอยู่สี่คนแน่ชิบหายต้องปล่อยใครสักคนไว้ครับ ต้องทิ้งใครไว้สักคนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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  นู่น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  เฮ้ยเธอลักคอย <laughs> วิ่งแล้ววิ่งวิ่งกลับไปรอบ้านก่อนนะ ไอ้ดำ เอ็งโอ้โหมันไปไกลยังวะภารกิจไล่ล่าไล่ล่า ไล่ล่าคนทรยศไอ้คนทรยศ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหิวน้ำดื่มน้ำก่อน เอ่อน้ำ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 ไหนวะน้ำ น้ำน้ำ เอ๊น้ำอยู่ไหนนี่ดื่ม เดี๋ยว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 มันบังคับไม่ได้แป๊บนึงเบรกเบรกเอียดมันบังคับไม่ได้ครับอ้า ตอนที่ว่าเราใช้ของบนรถนะมันจะบังคับรถไม่ได้ครับโอ้ย โอเคไอ้ดำฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร อยู่ที่ไหน แต่ถ้าฉันเจอแก ฉันจะตัดหำดำๆของแกแป๊บนึงไปดักหน้านี้ครับ มาไว้นั่นนี่เลย ตายมึงตาย เอเราไม่มีระเบิดเลยแฮะ ระเบิดที่จะบึ้มรถมันน่ะผมยอมเสียรถนะครับยอมเสียรถแลกกับการให้มันตายแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะรถเนี่ยเราก็ไปเอามาจากไอ้ที่นั้นได้ครับ ที่ตรงนู้นน่ะ นะไอ้ที่มัน drop อะครับที่ drop เครื่องบินนะครับมันก็มีอยู่นะแต่ว่า ผมแค้นนะครับแค้นนะครับแค้นต้องฆ่ามันนะครับ รถนะกูไม่สนแล้วจะสนฆ่ามึงเนี่ยไอ้ดำจะตามทันแล้วเนี่ย รถมันเฮ้ยทำไมมันขับไวยังวะ เฮ้ยแต่ว่าเราก็ใกล้จะทันมันแล้วครับ แล้วมันจะขับไปไหนครับ ขับไปไหนอะเอง airdrop เออช่างแม่ง ไม่สนแล้ว กูจะฆ่ามึงไอ้ดำโอ้ยโอ้ย แล้วรถแม่งก็เพิ่งเกิด หันไปฟุบนี่เกิดใหม่เลยครับรถ spawn ใหม่ดูดินะครับทั้งรถทั้งซอมบี้เลย แม่งโคตรเกรียนเห็นไหมเลยขับช้านิดหน่อยเลยเนี่ย ไปเฮ้ย ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำหยุดรถเลยครับ เอาไม่ใช่มันชะลอรถ เฮ้ยท้าทายเหรอ ท้าทายเหรอน้องโอ้โหเข้าอุโมงค์ผีด้วย หลอนเลยนะ ดูว่าไฟแดงๆ เห็นไฟแดงอยู่มา จะถึงแล้วอ้าวอุโมงค์อยู่ฝั่งนู้นนี่มา มา มึง โดนตุ๋ยตูดแน่ กูจะตุ๋ยตูดรถมึงไอ้รถกู <laughs> แล้วก็ชนให้มันคว่ำไปเลยครับ แล้วพอเองลงมาจะประหาร ไอ้ดำถึงแล้ว หยุด ไม่หยุดกูข้ามไม่ได้เอ้ย ยิงรถ แม่งเอ้ยแล้วชาติไหนจะระเบิดนั่นมันรถหุ้มเกราะบันไลและดาบสองคม มันก็ดีทั้งเรานะถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของอยู่ตอนนี้นะ แต่ตอนนี้มันเป็นเจ้าของอยู่ครับมันเอาไปอยู่อ้ายหยุดนี่สกิด โอ้โหสปิริตแรงกล้าหยุด เอ้ยคุยรู้เรื่องด้วยเว้ยเอ้ยเดี๋ยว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 แม่งหนีแม่งหนีเมื่อกี้มันจะหยุดแล้ว หยุด อุ้ยลงไม่ได้ครับซอมบี้ซอมบี้เยอะ ซอมบี้วิ่งเยอะ แล้วแม่งเอ้ย แล้วทำไงดีวะ เราผมไม่รู้ว่าเอ้ยข้างหน้ามี airdrop มันยิงไอ้ดำหรือเปล่าวะ แต่อย่ามายิงกูนะอย่ามายิงกูนะยิงไอ้ดำไป ไอ้ดำมันอาจจะจอดหยุดยิงก็ได้ครับ ใช่เปล่าเองมี โอ้เสียดายเว้ย airdrop weapon drop ด้วย เล็งหัวเล็งหัว อืม เอ้ยรู้สึกจะยิงไม่ได้นะครับ อ้าแล้วทำไมมัน ทำไมกูชนอยู่คนเดียวแล้วมันไม่ชนวะ เอ้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ชนเอาให้มันลงไปเลยครับตรงทางโค้งอะ เฮ้ยเอ้ย God damn it damn it อะกูกูอะ damn เอ้ยโอ้โหรถมันใหญ่กว่าครับ ก็ไปเอ้ยโอ้ย เฮ้ยทางโค้งทางโค้ง มันขับเวียนครับนี่เองกวด <coughs> โอ้ จะมีวิธีไหน โอเครู้แล้ว ยอมช้านิดนึง แป๊บนะเพื่อนๆอืมเพิ่งคิดได้ครับเพิ่งคิดได้ เอ้า ไอ้ดำหาย เฮ้ย เอ้ยหลวมมันเห็นวะเห็น จี พี เอส ติดตัวรถอยู่แล้วมันก็เลยเอาออก ทุยไม่ใช่แล้ว มันจะฉลาดหลักแหลมเกินไปแล้ว เอ้ยมันหายครับไอ้ดำหาย เอาซะงั้น เอ้ยแล้วรถ รถยังอยู่ปะวะ ผมเผลอไปกดปุ่มครับกดเอ่ออีกปุ่มหนึ่งที่ใกล้ๆกับใกล้ๆกับปุ่มลบอ่ะนะ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆปุ่มย้อนกลับครับซึ่งถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้เนี่ย ทุกๆอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือ ทั้งไอตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับเราจะไม่เคยช่วยมันมาก่อนนะครับแล้วก็ทั้งไอ้ดำเนี่ยมันก็ไม่เคยปล้นรถผมมาก่อน โอ้ย อะไร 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 ใคร เฮ้ยรถโจรรถโจร โจรมานี่หน่อย จะปล้น เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนครับรถมันยังอยู่ที่บ้านนะครับ airdrop ก็เกิด เอออะ ฟาร์ม airdrop เล่นๆก็ได้สบายใจ สักครั้ง แล้วไม่ <laughs> แล้วเสียฟรีครับไล่ล่า นู่นนู่นรถมาพอดีเลย หยุด ไม่หยุดกูยิง เออกูก็ยิงอยู่แล้วแหละ โอ้ยยอมโดนยิงนิดหน่อย ยืนกลางถนน โอเคครับ cover cover ฟืบฟืบ โอเคลงไป เนี่ยเราพาศพไปทัวร์ด้วยครับ <laughs> หลอนใช่ไหม หลอนจริงๆศพอยู่ข้างๆกูด้วย โอ้ โอ้โหนั่งพงกกันเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็สละรถแล้วเอาอีกคันหนึ่ง มาตรงนี้ก่อนดูซิว่ามีของอะไรดีๆไหม โอ้ไอ้ดำแม่ โอ้ยโอ้ยเข้าแล้ว เข้าสู่สมรภูมิรบแล้ว เอ่อผมขอมาฟาร์มของหน่อยได้ไหมครับ นู่นเกาะกลุ่มกันเป็นขี้เลยนะครับ โอเคครับย่องย่องย่อง มันย่องตรงไหนนี่อันนี้ผมกด stealth แล้วเนี่ย เดินย่องเลยเว้ยเดินชิว หลบหลังต้นไม้ได้ไหมอ่าหลบได้ อุ้ยอุ้ยมันยิงโดนมันเห็นอ่ะ ตรงนี้ยังยิงโดนอยู่นี่ว่า บันไลแล้วบันไลแล้วบันไลแล้ว อ่า เฮ้ย airdrop ยังอยู่ กูจะแก้แค้น <laughs> กูจะแก้แค้น เอ้ยต้องเอาของคืนเร็วๆก่อนที่มันจะหมดอยู่ใกล้ๆด้วยเนี่ย เอาอยู่ข้างหลังอีกเสียเวลาถอยหลังไหมนี่ ต้องแก้แค้นนะต้องแก้แค้น เร็วๆเลยก่อนเวลาจะหมด เมื่อกี้ครับมันหลบหลังต้นไม้แล้วมันยังยิงโดนอีกไง มึงจะแม่นไปไหนเอ้ยเอ้ยขอให้ทันเถอะอยากแก้แค้นต้องแก้แค้น ข้าจะไม่ตายเปล่า ตายครั้งนี้เป็นการลองเชิงเฉยๆอุ้ยอุ้ยจะช้าเพราะไอ้นี่แหละ อีกนิดเดียวอย่าพึ่ง ฉันขอละบาย โอ้โหเจ็บปวด เจ็บปวดทั้งไอ้ดำทั้งไอ้นี่เลย รู้สึกอะไรวะเนี่ย นี่กูเกิดในดวงดาวอะไรเนี่ยนะครับดวงดาวซวยหรือไง โอ้โห โคตรแค้น เอ๊ะหายหมดแล้วอ่ะ โอ้อะไรวะ รถยังอยู่อีกครับ อืมเอารถคันนี้แหละรถคันนั้นไม่เอาแล้ว แล้วศพศพไม่อยู่บ้างเหรอ แล้วศพอยู่จะได้ฟาร์มของคืน อุ้ยศพอยู่ครับ ศพคน นะครับสำหรับเกม GTA V Mod Zombie นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ